สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงทาวิมลอินทแสง วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านดอนใหญ่กันค่ะ โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 262 หมู่ 1 บ้านดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ประมาณ 16 ไร่ค่ะ ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำของโรงเรียนเราคือ สีชมพูฟ้า และมีอัตลักษณ์ที่ว่า ยิ้มง่าย ไหว้สวยค่ะ ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายสง่าทองสวัสดิ์ และมีการบริหารงานโรงเรียนออกเป็น 4 ฝ่าย คือ 1. ฝ่ายบริหารวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานบุคคล 3. ฝ่ายบริหารงบประมาณ และ 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป Best Practice ของโรงเรียนบ้านดอนใหญ่ คือ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ สมัครเข้าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เมื่อปีพุทธศักราช 2552 เป็นเวลากว่า 12 ปีแล้ว ที่โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ได้ดำเนินการตามแนวทาง 29 ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มีผลงานดีเด่นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน จนเป็นแบบอย่างได้ และมีการดำเนินงานตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของอัตลักษณ์ 29 ประการ ในโรงเรียนวิถีพุทธอย่างชัดเจน เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ด้านกายภาพมีพระพุทธรูปอยู่ในหน้าซุ้มโรงเรียน มีเครื่องบูชาและให้นักเรียนไหว้ทุกวัน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน มีพระพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น โดยดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม มีห้องพระพุทธศาสนา หรือลานธรรม มีตารางการใช้ห้องวิถีพุทธของโรงเรียน โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา และไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ในโรงเรียน ด้านการเรียนการสอน ใช้หลักการจัดกิจกรรม โดยมีกิจกรรมเด่น 4 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมสมาธิก่อเกิดปัญญา ด้วยกระบวนการดอนใหญ่โมเดล คือ การพัฒนาทักษะการคิดด้วยสื่อโฆษณา ทุกเช้าหลังจากกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จ นักเรียนจะจัดกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา ฝึกปฏิบัติสมาทานศีลและเจริญภาวนา ด้วยการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนทั้งครูและนักเรียนค่ะ และครูให้ความรู้ส่งเสริมพฤติกรรมที่ดี ชื่นชมความดีทุกวัน สะท้อนความรู้สึกที่นักเรียนได้ทำดี 2. กิจกรรม จิตอาสา พาน้องทำนำสู่ชุมชน มีการบูรณาการวิถีพุทธเข้ากับทุกกลุ่มสาระ นักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม และทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่องค่ะ 3. กิจกรรมดอนใหญ่อภิวัน จรรโลงศาสนา ครูและนักเรียน ไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัด ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ และ 4. กิจกรรมค่ายเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจคุณธรรม การเข้าค่ายปฏิบัติธรรม เพื่อพัฒนาจิตใจนักเรียน ให้มีความใฝ่รู้ มีวินัย เสียสละ รับผิดชอบ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน การรักษาศีลห้า ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม ส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียน สอบผ่านธรรมศึกษา ตรี โท เอก ทุกคนค่ะ
ได้ดำเนินการในเรื่องของการสอบทำสนามหลวงโดยมีการสนับสนุนให้ทั้งคณะครูและก็เด็กในการสอบ ธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ ปี 2556 57 เป็นต้นมา ซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลให้นักเรียนของเราเนี่ยได้รู้และก็ได้ซึมซับ ในเรื่องของเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธประวัติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาซึ่งส่งผลให้นักเรียนของเรามีพฤติกรรม ที่ดีขึ้น
ได้นำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการดำเนินชีวิตครับ ขอขอบคุณกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ ขอบคุณมากครับ
ส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 11 ปี 2563 จากสพฐ. 2. รางวัลโรงเรียนสีขาว เสมาปปส.เหรียญเงิน ปี 2563 ของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงศึกษาธิการ 3. รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ปี 2561 และปี 2563 4. รางวัลกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โรงเรียนต้านทุจริต ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดบุรีรัมย์
บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ผลิตภัณฑ์ของเรา สะอาด รสชาติอร่อย รูปแบบทันสมัย ใส่ใจสุขภาพ กดไลค์เลยจ้า
5. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปี 2561 จากกระทรวงแรงงาน 6. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปี 2562 ต่อเนื่องปีที่ 2 จากกระทรวงแรงงาน 7. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปี 2563 ต่อเนื่องปีที่ 3 จากกระทรวงแรงงาน 8. โรงเรียนประชารัฐ ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ สาธิตจุฬาลงกรณ์ 9. โรงเรียนต้นแบบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และ 10. โรงเรียนคุณภาพของสพฐ.ค่ะ ผลงานนักเรียนดีเด่น ดังนี้ค่ะ 1. โครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี เริ่มได้ที่ใจเรา ดีเด่น ระดับชาติ 2. โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ดีเด่น ระดับชาติ 3. โครงงานคุณธรรม สื่อนิทานชาดกเพื่อการสอน ดีเด่น ระดับชาติ 4. โครงงานคุณธรรม ขั้นต้น ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ประเด็น ส่งเสริมการเรียน และการสอบธรรมศึกษา ดีเด่น ระดับชาติ 5. รางวัลชนะเลิศ เด็กที่มีความประพฤติดี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากสมาคมพุทธสมาคมอำเภอคง 6. รางวัลรองชนะเลิศ เด็กที่มีความประพฤติดี ระดับประถมศึกษา จากสมาคมพุทธสมาคมอำเภอคง 7. รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ2ประเภทเด็ก การประกวดไวรัลคลิป หัวข้อ ชวนกันทำดี มาฆปุรณมีวิถีใหม่ จากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม 8. รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ1การประกวดคลิปวิดีโอ โครงการกิจกรรมรณรงค์ เฝ้าระวังและส่งเสริมสร้างสรรค์ วันวาเลนไทน์ ปี 2564 ภายใต้มาตรการการป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ และนี่คือผลการดำเนินงาน คือความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ ใช้หลักคุณธรรม ควบคู่ไปกับความรู้ จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเยาวชน ให้เจริญเติบโต ทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นพลเมืองที่อุดมด้วยปัญญา ควบคู่กับคุณธรรมอันดีงามสืบไป